สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ จะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูวัวในคอกครับว่าทำไมเราถึง เลือกที่จะเลี้ยงวัวดีกว่านำเงินไปฝากธนาคารครับ ท่านผู้ชมครับ การเลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ ผมถือว่าเป็นการ ใช้แรงกายนะครับ ใช้แรง แลกกับเงินนะครับ การใช้แรงแลกกับเงิน หมายความว่ายังไง หมายความว่า เราซื้อวัวมาเนี่ยนะครับ ซื้อมาไว้แล้วก็ ใช้แรงกาย แรงใจของเรานี่แหละครับ ในการเลี้ยงวัว ดีกว่าการนำเงินไปฝากธนาคารนะครับ เราเลี้ยงวัวทุกวันทุกวันเนี่ยเหมือนกับว่าเราเอาแรงของเราเนี่ยไปลงกับวัว แล้วเราก็จะได้ผลตอบแทนก็คือกำไรนั่นเองครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมที่ผมบอกว่าทำไมเราเลี้ยงวัวดีกว่า อย่างกรณีวัวตัวเนี้ยครับ เจ้าดอลล่าร์เนี่ย ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ เมื่อเดือนธันวาคมปี หกสาม ผมซื้อมาในราคา สองหมื่นแปดพัน บาทครับท่านผู้ชม สองหมื่นแปดพัน บาท เจ้าของเดิมบอกว่าทับไว้แล้ว ผมก็เลยตัดสินใจซื้อครับ อย่างเจ้าวัวตัวเนี้ยนะครับ ตอนนี้เขาท้องก็ท้องแก่มากแล้วนะครับ ใกล้จะคลอดอีกไม่เกินเดือนกันยา ผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าซื้อมาเดือนธันวาเขาบอกว่าทับแล้ว ท่านผู้ชมครับ ถ้าหากว่าวัวตัวนี้คลอดนะครับ เราใช้เวลาเลี้ยง มาถึงเดือนกันยา นับมานะครับ ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา เก้าเดือนนะครับ เก้าเดือนเนี่ย ถ้าวัวตัวนี้คลอดปุ๊บเนี่ยนะครับ มูลค่าของมันก็ไม่ต่ำกว่า สี่หมื่นห้าพัน หรือ ห้าหมื่น นะครับ สี่หมื่นห้าพัน หรือ ห้าหมื่น ผมมองว่าสมมุติว่าผมเลี้ยงไปอีกสัก สิบ เดือนนะครับ หรือ สิบเอ็ด เดือนเนี่ย มูลค่ามัน ห้าหมื่น ก็หมายความว่าผมได้กำไรมาเกือบ สองหมื่น เอ่อ สองหมื่นสองพัน เห็นไหมครับ เวลาแค่ หนึ่งปีจะได้กำไรจากการเลี้ยงวัวตัวนี้ สองหมื่นสองพัน บาท เห็นไหมครับ เราลงทุนแค่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เช่นเดียวกันครับ อย่างกรณีเจ้า เอ่อ ปีโป้นะครับ เจ้าปีโป้ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย เอ่อ เมื่อเดือนเมษา พฤษภามิถุนากรกฎาเห็นไหมฮะ ผมเลี้ยงมาแค่ สามสี่ เดือนนะครับ มันก็คลอดลูกมาแล้ว ผมซื้อมาตอนนั้นเนี่ยนะในราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ณ ปัจจุบันถ้าผมจะขายเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ใช่ไหมฮะ สามหมื่นเจ็ดพัน อ่า รวมอีก อ่า ห้าหมื่นลบ สามหมื่นเจ็ดพัน ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทนะฮะ ผมได้กำไร จากการเลี้ยงวัวตัวเนี้ย นะครับ ประมาณ ห้า เดือนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ได้กำไร สองหมื่น กว่าบาท อ่า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เจ้า เจ้าไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวเนี่ยผมซื้อมากับลูกของมันนะเดี๋ยวเราไปดูลูกนะครับ นี่เจ้าไข่เจียวนะครับ ผสมไปแล้วนะครับ ผสมเดอะซันด้วย แล้วก็ผ่านรอบสองรอบสามรอบไปเรียบร้อยนะครับอ่าลูกของเจ้าไข่เจียวก็คือตัวนี้คือเจ้าม่วงใหม่นะครับ ผมซื้อมาในราคา สี่หมื่นสองพัน เห็นไหมฮะถ้าผมขายนะครับ ขายเจ้าม่วงใหม่ณปัจจุบันก็ไม่ต่ำกว่า สองหมื่นสามพัน สี่หมื่นสองพัน ลบไป สองหมื่นสามพัน ก็ เหลืออยู่ประมาณ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพัน เห็นไหมฮะวัว เจ้าม่วงใหม่ ถ้าหากว่าราคาที่ซื้อมา มูลค่าณตอนนั้นมัน สองหมื่นเก้าพัน ตอนเนี้ยท่านผู้ชมคิดว่า สองหมื่นเก้าพัน ผมจะขายไหมล่ะครับ เพราะว่าตอนนี้มันท้องแล้วนะครับ ท้องเดอะซัน นะฮะท้องเดอะซัน ถ้ามันคลอดลูกออกมาปุ๊บ มันก็คือกำไรใช่ไหมครับ อ่าเจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เจ้าตัวเนี้ย เจ้าดอลลี่เนี่ยนะครับ ดอลลี่ผมซื้อมาค่อนข้างแพงนะครับท่านผู้ชม ผมซื้อมาในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท แต่มันคือวัวไซส์ใหญ่เป็นบราห์มันไซส์ใหญ่นะครับ ถ้าขายณปัจจุบันถ้าไม่ได้ ห้าหมื่น ผมก็ไม่ขายนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เจ้าฮิปโป ฮิปโปตอนนั้นนะที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับ เจ้าของเดิมก็บอกว่าท้องนะครับ ผมเลี้ยงมาประมาณ หก เดือน เจ็ด เดือนเหมือนกัน ก็คลอดเจ้าตัวนี้มา อ่า เจ้าแดงๆเนี่ยนะครับ เจ้านิวเยียนะครับ ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยในราคา สามหมื่นสี่พัน บาท ณ ปัจจุบันถ้าคู่นี้ผมก็ขายไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ สามหมื่นสี่พัน บาทกับ ห้าหมื่นห้าพัน ผมก็ได้กำไรไปแล้ว เอ่อ สองหมื่น กว่าบาท นะครับ ในเวลา ตอนนี้เจ้าน่าจะปีนึงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าหากเรามีเงินสัก ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น เราก็ซื้อ ซื้อได้สักคู่หนึ่งนะครับ วัวที่เอามาลุ้นเองนะครับ วัวสาวใหญ่นะครับ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับว่าการจะซื้อวัวสาวใหญ่เนี่ยจะต้อง ตาถึงนะครับ เดี๋ยวซื้อวัวหมันมาก็ ขาดทุนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่การซื้อวัวเลือกซื้อวัวก็ต้องปรึกษา คนที่เขามีประสบการณ์นะครับ ในการมองวัวในการเลือกซื้อวัว นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ยังมองว่าการเลี้ยงวัวเนี่ยมันก็ดีกว่าการนำเงินไปฝากธนาคารครับท่านผู้ชม นะครับ เพียงแต่ว่าเราขยันนิดนึงนะครับ ใช้แรงกายของเราเนี่ยนะครับ บวกกับแรงใจ <laughs> บวกกับแรงใจมาช่วยกันเลี้ยงวัวนะครับ ถ้าเราเลี้ยง เสร็จนะครับ สองปี สามปีเนี่ยเราไม่ต้องลงทุนอีกแล้วนะครับ อย่างกรณีคอกของผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องลงทุนแล้วครับ เพราะว่า วัวของผมคลอดเสร็จนะครับ ตอนนี้มันก็ผสมนะครับ สามตัวเนี่ย ท้องหมดแล้วครับ เห็นไหมฮะ สามตัวท้องหมดแล้วนะครับ เจ้า ฮิปโปตัวนี้ ก็เดือนกว่านะครับท้องได้เดือนกว่าแล้วผสมกับพ่อบามันเลือดร้อยไปนะครับ เจ้า ดอลลี่นะครับ ก็อายุครรภ์อายุท้องก็ประมาณจะสี่เดือนแล้วนะครับก็ผสมกับพ่อบามันเลือดร้อยไว้เหมือนกันนะครับส่วนโน่นเจ้า เจ้าปีโป้เอ้ยไม่ใช่โทษครับเจ้า เจ้าม่วงใหม่อ่าเจ้าม่วงใหม่ก็ผสมดูซันไว้ผ่านรอบไปสี่ห้ารอบแล้วนะครับก็แสดงว่าท้องแล้วเห็นไหมครับ ท้องแล้ว เจ้าตัวนี้ คู่นี้ยังไม่ท้องนะครับเพราะว่าลูกเขาเพิ่งอายุได้ยี่สิบสามวันนะครับส่วนเจ้า ดอลล่าท้องใหญ่มากนะครับก็เตรียมที่จะคลอดแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ อืมนี่กำไรกำไรอันนี้ก็ คู่นี้ เจ้านิวเยียร์กับเจ้าม่วงใหม่ ครับ ผมคิดว่าการเลี้ยงวัวนะครับคือการนำแรงกายของเรามาออมไว้นะครับออมแรงกายนะครับ แล้วมันจะออกมาเป็นตัวเงินครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรกับ แนวคิดของผมครับผมมองว่าการ เลี้ยงวัวนะครับดีกว่าการนำเงินไปฝากธนาคาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไงก็แลกเปลี่ยนกันนะครับท่านผู้ชมครับฝากติดตามฝากกดไลค์ Subscribe สายกระดิ่งช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับช่อง YouTube อาจารย์หนานต่อยครับ